นี่ค่ะ ดอกแอปเปิล ดอกแอปเปิลนะจ๊ะ กำลังงามๆนะคะ ปีนี้คือจั่งว่าสิดกอยู่ดอกค่ะ นะจ๊ะ เบิ่งดอกแอปเปิลนะจ๊ะ ไปทางไหนแล้วเนาะ หมาจิ้งจอกบางหนึ่งนะ มาเบิ่งมันนะจ๊ะ มันแล่นอยู่แถวนี้ มันสิมากินแมวเด้ล่ะ ย้านมันมากัดแมวเด้อจ้ะ แล่นแวบๆไปทางพี้ จักมันไปทางใดล่ะบัดนี้ พ้ออันหมาจิ้งจอกเด้อจ้ะ มันมาแอบ มันมาแอบ มันสิมากินกระต่าย มันสิมากินแมวเด้อจ้ะ ปกติยามกลางเว็นนี่มันสิบ่ออกมานะจ๊ะ มันมักออกมายามคืน มื้อนี้สงสัยสิหิวคักแล้วจ้ะ เบิ่งท่าทางเพิ่นคือจั่งสิหิวคักนั่นล่ะ เพิ่นออกมานะจ๊ะ ซูมเบิ่งอยู่จ้ะ แม่น้องนีน่านั่งเบิ่งอยู่เด้อว่ามันสิเฮ็ดแบบใด เพราะว่ามันมีกระต่ายนะจ๊ะ บ่อนนี้มันสิมีกระต่ายหลาย อันตี้เพิ่นจ้องๆเด้อ เพิ่นสิจับนกเด้อจ้ะ เพิ่นสิจับนกเด้อ ว่านกมันบินออกไปแล้ว คือจั่งเพิ่นสิหิวคักนั่นล่ะ เป็นตาซัง เป็นตาซังตั๊ว ร้ายนะมันเบิ่งปากนะ อันไผมีสัตว์เลี้ยง มีไก่ มีหยัง มันสิมาลักกินเด้อจ้ะ อันนี้หมาจิ้งจอกนะจ๊ะ แล้วเพิ่นก็ส่องเบิ่ง อันนี้เพิ่นเห็นรถมาเด้ เพิ่นแล่นหนีนะ แม่น้อยน่าแอบถ่ายมันเด้อจ้ะ เบิ่งเด้อนะ เพิ่นสิมาจ้องเด้ แต่มันอยู่อีกข้างหนึ่งเด้อจ้ะ มันอีกข้างหนึ่งมีกระต่าย กระต่าย แม่น้องนีน่าเห็นอยู่ แม่น้องนีน่าส่องหน้าต่างมีกระต่ายอยู่ เพิ่นสิมาซุมกินนะ เพิ่นสิดักกระต่ายนะ เพิ่นค่อยๆอ่อยไปดอกหว่า เพิ่นก็สิเหลียวเบิ่งเหลียวหน้าเหลียวหลังนะ มีหยังให้กินแน่น้อ เพิ่นก็สิว่าติน้อ กระต่ายยังบ่ทันฮู้โตเด้อจ้ะ กระต่ายยังบ่ทันฮู้โตเด้อว่าหมาแล่นมาใกล้ๆนะ เบิ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องนีน่าสิไปส่องเบิ่งมันทางนอกเด้อจ้ะ เบิ่งแต่กระต่ายมันออกมาเด้อจ้ะ อันหมาจิ้งจอกนะจ้ะ มันสิมากินอันกระต่ายเนี่ยค่ะ มันเล็งกระต่ายอยู่เนี่ยจ้ะ กระต่ายจักสิฮู้โตบ่น้อ อันนี้เป็นกระต่ายป่าเด้อจ้ะ แถวนี้กระต่ายหลายหลายนะคะ หมาจิ้งจอกเนี่ยมันป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้จ้ะ มันเล็งอยู่จ้ะ มันเล็งกระต่ายอยู่จ้ะ แม่น้องนีน่าก็นั่งเบิ่งอยู่จ้ะ ว่ามันสิเฮ็ดแบบใด มันสิมาคุบกระต่ายบ่ เดี๋ยวสิไล่มันออกไปอยู่ค่ะ ว่าแม่น้องนีน่าอยู่นี่ล่ะจ้ะ นั่งอยู่นี่ล่ะจ้ะ นั่งเบิ่งมันว่ามันสิว่าจั่งใด มันสิมาคุบกระต่ายบ่จ้ะ ตัวใหญ่ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องคะ น่ารักมากเลยจ้ะ นางมีลูกน้อยนะจ๊ะ นางมีลูกน้อย เดี๋ยวนางสิออกมากินหญ้าทุกมื้อนะคะ นางมีลูกน้อยอยู่ เบิ่งนางอยู่จ้ะ กินหญ้าสบายใจเนาะเพิ่นเนาะ เพิ่นสิฮู้โตบ่เนาะ อันหมาจิ้งจอกอยู่ทางหลังน่ะ มาจ้องเด้อจ้ะ มันย่างไปย่างมาอยู่ ทางนี้หมาจิ้งจอกหลายหลายเด้อจ้ะพี่น้อง มันสิมากินไก่ กินมงกินหมา มันสิมากินอันสัตว์เลี้ยงนะจ้ะ กินแมว ประมาณนี้จ้ะ มันป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ล่ะจ้ะเนี่ย บางคนเขาก็สิยิงมันทิ้งนะจ๊ะ มันเป็นตาซัง เป็นตาซังตั๊ว มันเล็งอยู่จ้ะ มันอยู่ทางข้างน่ะ มันอยู่ทางข้างแม่น้องนีน่าอยู่นี่แหละ มันบ่ให้มันกินดอกค่ะ เดี๋ยวสิไล่มันถิ่มอยู่ค่ะ มันอยู่ มันบ่ย้านเด้ ปกติมันสิออกมายามคืนเด้ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้แปลกค่ะ ออกมายามเว็น สงสัยสิหิวคักล่ะค่ะ ดอกไม้งามบ่คะพี่น้องคะ งามๆ เด้อจ้ะ ดอกงามๆ นะคะ สวยมากเลย มาจอบเบิ่งหมาจิ้งจอกเด้อจ้ะ มันแล่นอยู่แถวเนี่ย ไปทางใดล่ะเนาะ เบิ่งหนึ่งเห็นอยู่จ้ะ ไปทางใดล่ะเนาะ เห็นเมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้อะ เห็นแวบๆ เบิ่งหนึ่งน่ะจ้ะ จักมันแล่นเข้าไปเฮือนทางใดแล้วบ่เนี่ย เราเห็นมันอยู่นะเมื่อกี้อะ หมาจิ้งจอก มันสิมาแอบกินแมวกินไก่เด้จ้ะ แถวนี้เพิ่นเลี้ยงไก่นะ จักแล่นไปทางไหนล่ะนะ เห็นแวบๆ อยู่แถวนี้ ดอกไม้ข้างบ้านงามๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อ๋อ งามๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ